ผู้ชนะสิบทิศตอนที่สองร้อยหกสิบเจ็ด สมิงสอตุดนั่งเมือง แต่เพลาเช้าหรือเพลก็ดี หากถึงเวรแต่ละแม่เจ้ามุกอาย ออกมาพระที่นั่งหอพระแล้ว เบื้องนั้น สมิงสอตุดอันกินตำแหน่งพระเจ้าอยู่หัว แทนพระองค์จักรพรรดิให้ต้องพิธีสะเดาะพระเคราะห์ และสมิงสอตุดนั้นเพื่อนมีน้ำใจกำเริบอยู่แล้ว มาดว่าจะอยู่ในราชสมบัติเป็นที่รู้แก่คนทั้งปวงว่าเสมอเป็นหุ่นเชิดตัวหนึ่ง ก็อดกระทำกิริยาโอมิได้เลย เวลาเยื้องกรายอยู่ในบริเวณที่นั่งหอพระแล้ว ลับตาบุเรงนองเสียผู้หนึ่ง ก็ไว้ความภาคภูมิหนึ่งองค์พระเจ้าอยู่หัวเองแลแต่ละแม่ชาวยะข่ายอันลอบเล่นสวาทด้วยสมิงสอตุดนั้นสมิงสอตุดโอ้โลมก็อ่อนน้อมเอาใจกว่าพระเจ้าอยู่หัวอันถืออำนาจเป็นใหญ่ มุกอายอาลัยแก่เชิงของชู้ มีน้ำใจอาวรณ์ในสมิงปลัดวังผู้นั้นอยู่ คนทั้งสองออกมาปะกันณพระที่นั่งหอพระขณะพระเจ้าอยู่หัวเสวย และเสด็จเข้าในหลืบที่บริกรรมแล้ว มุกอายยังมิใคร่จะกลับจากที่นั้นโดยง่าย มักจะรีรอสนทนาด้วยสมิงสอตุดนานๆ ลางทีมุกอายออกมาเช้า จะกลับก็ต่อใกล้เพล ถึงเวรโชอ้วออกมา หากเพลาเพลแล้วจะคืนที่อยู่ก็ต่อบ่าย ทั้งสมิงสอตุดมีความเหิมสุมดวงจิตอยู่มากแล้ว ขณะสนทนาด้วยสนมโปรดคนใหม่ของพระเจ้าอยู่หัวนั้น สิ่งใดมั่วสุมอยู่ในดวงจิตมิรู้ประหยัด ก็สำแดงพิรุธออกมาโดยกิริยา ทั้งแต่ละเจ้ามุกอายอายุยังน้อย ความสุขุมรอบรู้อันเป็นชั้นเชิงมิรู้ระวัง ยามเจรจาพาทีด้วยสมิงสอตุดสิ่งใดซาบซึ้งดื่มด่ำในใจ ไม่รู้งำไว้ในหน้าก็กระทำพิรุธโดยกิริยา มหาดเล็กแหลกฆ่าคนในบริเวณพระที่นั่งหอพระเห็นประหลาด ทั้งวิสัยผู้น้อยใคร่สอดเสียดผู้ใหญ่ ก็ค่อยกระซิบกิริยาพาทีซึ่งคนทั้งสองปฏิบัติต่อกันนั้นเป็นเนื้อความอันยาวออกไปถึงโชอ้วก่อนแต่ละเจ้ามุกอาย และนางโชอ้วเป็นคนมีอารมณ์ร้อน ฟังความใดใคร่รู้ให้เท็จจริงประจักษ์ ก็วางสายให้รางวัล สำหรับจะสืบเสาะลักษณะคนทั้งสองเจรจาต่อกัน สมิงสอตุดและตะละเจ้ามุกอายไม่ทันรู้ว่ากิริยาแห่งตัวเป็นพิรุธแก่ผู้อื่น แต่ยามใกล้ชิดคะเนว่าจะกล่าวเนื้อความสัพยอกต่อกัน คงไม่ได้ยินถึงผู้อื่นแล้ว ก็เอื้อนคำสัพยอกโดยวิสัยชู้คู่สวาททั้งปวง คนอันทำหน้าที่เป็นแม่กองสอดแนมสอดส่องของแม่นางโชอ้ว ก็เอากิริยาทั้งนั้นเสนอแก่มูลนายตัว และแม่นางโชอ้วก็เอาเนื้อความซึ่งตัวเห็นเป็นพิรุธนั้นบอกแก่แม่นางอัครมเหสีเป็นหญิงสำหรับองค์ตะเบงชเวตี้ เล็งว่าการนั้นใหญ่หลวงนักตัวถือว่า มีคนที่คอยปรึกษาการที่ลึกซึ้งอยู่แต่ผู้เดียวเฉพาะบุเรงนองก็บอกอุบายให้โชอ้วไปเอาตัวบุเรงนองเข้ามาว่าอีกสองราตรีพระเจ้าอยู่หัวจะสำเร็จพิธีตามกำหนดแล้วเผอิญแม่นางอัครมเหสีบังเกิดนิมิตประหลาดอย่างหนึ่ง จะบอกแก่ผู้อื่นก็ยังไม่แจ้งว่าดีร้าย ด้วยหากเป็นความข้างร้าย จะกังวลพระทัยแก่พระเจ้าอยู่หัว จึงใคร่ปรึกษาบุเรงนองซะก่อน โชอ้วออกมาเวรเช้า ก็บอกความทั้งนี้แก่บุเรงนอง เจ้ามหาอุปราชก็เข้าไปพร้อมด้วยโชอ้ว แม่นางนันทวดีอัครมเหสี ก็แซงขับให้นางข้าหลวงและคนใกล้เคียงออกไปเสีย เหลือแต่นางโชอ้วครั้นบุเรงนองถามว่าแม่นางอัครมเหสีท่านนิมิตใดเป็นที่ประหลาด ปิ่นหญิงก็ว่าการดังนี้ไม่ใช่นิมิต หากเกี่ยวข้องกับพระเจ้าอยู่หัวโดยใกล้ชิดยิ่งแล้ว ขอเชิญท่านฟังจากปากโชอ้วเองเถิด นางโชอ้วก็เล่าถึงคนโจทย์ขานอันมาเข้าหูแล้วครั้นวางสายคอยสังเกต และแกล้งทำเมียงรับใช้ไปใกล้ถนัดท้ายคำซึ่งคนทั้งสองปราศัยต่อกันแล้วก็ประจักษ์ว่า เป็นเนื้อความสวาทสั่งเสียอาลัยแก่กัน เจ้ามหาอุปราชก็ว่าการนี้เป็นเรื่องใหญ่นัก อย่าเพิ่งด่วนชี้เอาโดยง่ายชะนี้ เพราะผลเสียเกิดขึ้นแล้ว ผลพินาศก็จะปรากฏแก่คนหลายฝ่ายด้วยกัน ฝ่ายพระเจ้าอยู่หัวกำลังกลัดกลุ้มกังวลอยู่อย่างหนึ่งมากระทบเรื่องนี้ ก็จะโกรธกริ้วเป็นเบื้องต้นแล้วจะชอกช้ำเสียพระทัยเป็นบั้นปลาย หนึ่งนั้นความพินาศก็จะได้แก่มุกอายเป็นเหตุให้สายสัมพันธ์ระหว่างผู้การประเทศและกรุงยะข่ายสะบั้นได้ยากแก่ข้าทหารและม้าศึกช้างศึกทั้งปวง โชอ้วนั้นเกลียดชังมุกอายจับใจอยู่แล้วก็ว่า บุเรงนองท่านอย่ามัวเพ่งคนกาลีจิตทั้งสองนี้ด้วยใจพระอยู่เลย ข้าพเจ้าถึงอายุน้อยแต่ได้เห็นควันกระนี้ ก็พอจะรู้ที่เกิดต้นเพลิง ก็แหละประดาคนในราชสำนักตะเบงชเวตี้ที่นี้ ยกพระเจ้าอยู่หัวเป็นใหญ่เสีย พิเคราะห์เถิด ยังจะเห็นหรือ ว่าไม่มีผู้ใดสนิทด้วยนางยักษ์หาย เสมอด้วยสมิงมอญปลัดวังนั้นเลย คนทั้งสองมีกิริยาสนิทสนม ก็ด้วยเริ่มแรกแต่ครั้งพระเจ้าอยู่หัวไปตีกรุงยักษ์หายได้นางนั้นมาในทัพอยู่แล้วและนางนั้นใส่จริตจะให้องอาจเหมือนชาย ชอบนั่งม้าตระเวนอยู่ในอุทยาน ลางครั้งออกไปถึงท้ายวังเล่า คนติดตามประจำ นอกกว่าสันโทเวผู้อามุกอายแล้ว ก็มีแต่สมิงสอตุดเนืองเนือง จะเด็ดเกรงแต่ข้อปรักปรำของโชอ้วจะอื้อฉาวก็ตัดเสียว่า เพราะคนคู่นี้คุ้นอัธยาศัยกันมา แต่วาระแรกที่มุกอายมาสู่บารมีพระเจ้าอยู่หัวกระมัง จึงเจรจาโดยถ้อยคำสนิท เป็นเหตุให้คนมิรู้ชัดสำคัญเป็นความสวาทแก่กัน ครั้นเห็นโชอ้วทำทีจะค้านขึ้นเสียงเป็นการใหญ่ บุเรงนองก็ห้ามเสียว่า เรื่องนี้วันคืนยังมิสิ้นลงวันพรุ่งวันรืนนี้ ข้าพเจ้าจะเก็บคำท่านมาใคร่ครวญ และคอยสังเกตไว้ผู้หนึ่ง ผิดนักมิช้ามินาน ก็คงจะแจ้งเท็จจริงเอง แต่เพลานี้ขอเสียที โชอ้วท่านอย่าเก็บไปปรารภด้วยผู้ใด นอกกว่าเราสามคนเท่านี้ แม่นางอัครมเหสีขยับปากจะพูด ก็เห็นบุเรงนองขยิบตาให้หน้าเป็นกล ล่วงรู้อัธยาศัยกันอยู่ก็ปลอบโชอ้วว่า น้องเราสงบก่อน อย่างหนึ่งโชอ้วก็เป็นบริจาริกาคู่ขันด้วยมุกอายอยู่ ขืนอื้ออึงขณะนี้เพื่อความสมจริงตามคำน้องท่าน ก็จะแพร่งพรายให้มุกอายและสมิงปลัดวังรู้ตัวซะก่อน หรืออย่างหนึ่ง พระเจ้าอยู่หัวนั้น น้ำพระทัยเที่ยงตรงอยู่ หากหลักฐานไม่มั่นคงขณะนี้ เล็งเสียข้างโชอ้วใส่คล้ายป้ายผิดมุกอาย ก็จะลดที่ทรงพระเมตตาโชอ้ว กลับไปเพิ่มพูนข้างมุกอาย ฉะนั้น การนี้จงไว้แก่พนักงานข้าพเจ้าและเจ้ามหาอุปราชกำหนดลู่ทางโดยลำพังเอง โชอ้วไม่ชอบใจอยู่แต่จะโต้แย้งก็เห็นไม่สมควรกระนั้นก็ลาเสียจากที่นั้นครั้นโชอ้วกลับแล้วแม่นางนันทวดีก็ว่า เมื่อกี้ข้าพเจ้าจะพูดโดยทำนองโชอ้วที่ค้านต่อคำท่านอยู่ หากเห็นบุเรงนองท่านขยิบตา ก็นึกว่าท่านมีแยบยลอื่น จึงได้คล้อยตามคำท่าน ส่วนน้ำใจนั้นไม่ใช่ลำเอียงข้างชังมุกอาย แต่ก็สงสัยดุจโชอ้วดุจกัน เจ้าหนุ่มก็ว่า ข้าพเจ้าไม่ได้แยบยลอย่างอื่น แต่การชนิดนี้ไม่ได้ยินแก่ตาแก่หูแล้ว ก็ไม่ใครจะคิดสงสัยผู้ใดเลย มุกอายนั้นข้าพเจ้าเคยได้ใกล้ พอจะยังอัธยาศัยออกอยู่บ้าง เห็นว่านอกกว่าน้ำใจเด็ดแล้ว นิสัยรักการของผู้ชาย ชอบนั่งม้า และดูทหารรำอาวุธต้องด้วยอัธยาศัยมังตราอยู่ ทั้งจอมคนก็เมตตาแก่มุกอายเป็นอันมาก และหรือมุกอายไม่ภักดีมั่นในจอมคน แม่นางนันทวดีก็ว่า ข้าพเจ้าจะพูดสิ่งใดก็กระดากปาก จะเป็นประหนึ่งคนใจชั่ว ก็มักจะสงสัยผู้อื่นทำดุจใจตัว ท่านกล่าวมุกอายน้ำใจประหนึ่งเด็กก็ดีอยู่แล้ว ข้าพเจ้าจักได้อุปมาด้วยคำท่านเป็นบรรทัดสืบไป ด้วยมุกอายครองน้ำใจเด็กนี่แล้ว ประกอบกับคนเคยยินว่า เจรจาสัพยอกกันเป็นพิรุธข้าพเจ้าค่อนข้างจะลงเนื้อเชื่อคำซึ่งโชอ้วบอกกล่าวมา มาดว่าอัธยาศัยเกื้อกูลแต่คนรัก ให้ประจักษ์ว่าช่างเมตตาก็ดี แต่พระเจ้าอยู่หัวเป็นใหญ่กำเนิดแล้วในที่สูง หาคนเทียมทันมิได้แต่เกิดแล้ว ก็ย่อมกล่าวได้ว่าประสบแต่คนเอาใจพระเจ้าอยู่หัว ฐานคนกอบด้วยเมตตาข้างหนึ่ง และทำการใดก็เอาแต่ใจตัวเป็นประมาณข้างหนึ่ง วิสัยมนุษย์นั้น ย่อมชังแต่ความที่ตัวต้องเป็นฝ่ายเอาใจ ฉะนั้นหากกลบลบแล้ว ผลที่เกิดแก่ความเมตตาของพระเจ้าอยู่หัว นับว่าน้อยกว่าน้อยจะเทียบกับความชัง อันตัวต้องเป็นฝ่ายยอมตามใจนั้นไม่ได้ ความรู้สึกภายในสำหรับน้ำใจเด็กมีดังนี้ ลังทีสมิงสอตุดรู้ที่โอนอ่อนมุกอายก็จะพลอยอ่อนตามลงใจด้วยคนผู้นั้น ทั้งสถานหนึ่ง สมิงสอตุดนั้น ฐานะต่างกว่าท่านบุเรงนอง เป็นขุนนางใหม่ พระเจ้าอยู่หัวมิได้เชิดไว้เสมอญาติดุจท่าน สมิงสอตุดบังอาจทอดสนิท มาดว่าฉันฆ่ากับเจ้า ก็ยังเป็นกิริยามิควร สมิงสอตุดก็ล่วงรู้การทั้งปวงดีอยู่ผู้หนึ่ง ปกติก็ไม่น่าจะทำดังนี้ นอกกว่าจะมีการอื่นลึกซึ้งเป็นที่ผูกพันแก่กัน จึงบังอาจทำ เจ้ามหาอุปราชก็ว่าการข้อนี้ไว้พนักงานข้าพเจ้าเถิด จะวางคนให้แยบยลซะก่อน ได้เรื่องถนัดแล้วจะทูลแต่แม่นางท่านเอง แลจะเด็ดเห็นแม่นางปิ่นหญิงผู้นั้น ยังพูดถึงเสมือนไม่ลงใจด้วยคำตัวอยู่ก็ว่า ท่านกับข้าพเจ้านั้น ยินว่าคนหลงคำโชอ้วแล้ว เกลียดชังตัวซะอย่างหนึ่งเป็นข้อหนัก ก็มีพักช่างเหตุรองผลให้สมควร และนางโชอ้วนั้น เป็นคู่ขันอยู่กับนางยักษ์หาย ไหนเลยจะมองนางผู้นั้นในทางที่เป็นคุณ ย่อมคิดประหัตประหาร ให้อีกฝ่ายหนึ่งล่มลานไปจนได้ อันหนึ่งข้อกล่าวนี้เป็นความฉกรรจ์อยู่หนัก และเราก็ยังไม่มีหลักฐาน จะยันเอาความผิดให้ถนัดได้ น้องท่านจึงไม่ชอบจะด่วนวู่วามไป ไว้พนักงานข้าพเจ้าสอดส่อง สอบสวนให้แม่นยำก่อนจะดีกว่า ใครผิดใครถูกฉันใด จักได้พิจารณาไปตามกระบวน และเจ้าจะเด็ดยังเห็นสีหน้าแม่นันทวดีเครียดอยู่เล่า ก็หาช่องลุกลาไปเสียแต่บัดนั้น ฝ่ายข้างแต่ละเจ้ามุกอายนั้น เล็งการตระหนักว่าอันความเรื่องนี้ แม้ล่วงถึงหูแม่นางอัครมเหสี นางผู้นั้นมีความเคารพในตัวเจ้ามหาอุปราชอยู่ อย่างไรเสียก็คงจะเชิญตัวคนผู้นั้นเข้าไปปรึกษาเป็นแน่นอน แลบุเรงนองคนเจ้าปัญญา จะอย่างรู้ความตื้นลึกหนาบางอย่างไรไม่ได้แจ้ง ชอบที่จะรู้ไว้ เพื่อคิดหาทางป้องกันให้สมควร แต่ละเจ้ามุกอายตริดังนี้แล้ว ก็ตกรางวัลนางข้าหลวงหนึ่ง ในตำหนักพระอัครมเหสี ไว้สำหรับคอยส่องสอดสดับความที่เกี่ยวแก่ตัว ฉะนั้นความซึ่งคนทั้งสองปรึกษากันก็ดี โต้ถึงมิลงรอยกระทั่งบุเรงนองรับปากว่า จะสอดส่องให้ได้หลักฐานแม่นยำก่อนก็ดี เหล่านางข้าหลวงที่เป็นไส้ศึกก็เร้นตัวอยู่กับฉากฟังเอาความได้ถนัด แล้วก็เก็บไปบอกแต่ละเจ้ามุกอายทั้งสิ้น นางยักษ์หายตกใจเพียงสิ้นชีวิต และถือเสมือนนางข้าหลวงผู้นั้นรู้ความลับตัวเต็มอกแล้ว ก็ปูนบำเหน็จให้เป็นอันมาก แล้วแซงเจรจากลบซะว่าครั้งนี้ ถึงจะเป็นความเท็จและป้ายร้าย ก็เป็นเนื้อความฉกรรจ์ยิ่งอยู่ จะรับรู้แต่เราผู้เดียวไม่ได้จำจะให้สมิงสอตุดรู้ด้วย และมุกอายเกรงการจะเจรจากันณพระที่นั่งหอพระอย่างเก่า จะประเจิดประเจ้อแก่คนมากหน้า ก็มีหนังสือนัดหมายออกไปยังสมิงสอตุดอุบายทำป่วย แล้วสมิงสอตุดก็คุมหมอหลวงเข้ามาดูอาการตาละเจ้ามุกอายถึงข้างใน และมุกอายแซงเล่าอาการพอมิให้พิรุธ แล้วก็ให้หมอหลวงรออยู่ทางหนึ่ง หาช่องเจรจาเป็นการลับ บอกความที่แจ้งมาให้ปลัดวังรู้แลว่า ครั้งนี้เป็นการจวนตัวแล้ว ถึงหลักฐานเท็จจริงไม่ได้ประจักษ์ หากให้พระเจ้าอยู่หัวระแวงสงสัยได้ มิเร็วก็ช้า วันหนึ่งข้าพเจ้าคงจะได้อันตราย น้ำใจข้าพเจ้านั้น ใครได้ท่านแต่งม้ามีฝีเท้า เอาตัวรอดหนีกลับถิ่นเดิมข้าพเจ้าเสีย สมิงสอตุดก็อาลัยตาละเจ้ามุกอายยิ่งนักแลว่า ซึ่งท่านจะหนีกลับบ้านเมืองท่านนั้น ข้าพเจ้าจะไปด้วยท่านกระไรได้ ด้วยมาตรว่าพระราชบิดาท่านรักท่านตัดไม่ได้ แต่บิดาย่อมยินดีในองค์ตะเบงชเวตี้ หรือจะมีเมตตาแก่ข้าพเจ้าเล่า แต่ละเจ้ามุกอายก็ว่า จำเป็นไม่เห็นทางอื่นนอกกว่าทางนี้แล้ว